โอเค สวัสดีครับ นะครับ ก็จะมาแนะนำ นักเตะอีกคนหนึ่งอันนี้จะเป็นรุ่นโตหน่อยนะครับ U14 นะครับ ก็ก่อนอื่นขอบคุณECU Shop นะครับ เสีย อานะครับ ที่สนับสนุน TK.ACADEMY มาโดยตลอดครับในการแข่งขัน ในรายการ ต่างๆนะครับ ที่เรา พยายามหามาให้เด็กเพื่อเป็นประโยชน์แก่เด็กๆนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ แนะนำเลยครับ ชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่น
สวัสดีครับผมเด็กชายอัศรานุวัฒน์ศรีมุกบุตรชื่อฟิลครับ
ครับอายุ 14 ปีนะครับฟิล ก็อยู่กับเรามา 4 ปีแล้วอยู่กับอาจารย์มา 4 ปีนะครับ ตอนนั้น ฟิลมาเล่นฟุตบอลตรงนี้ได้ยังไงครับ
อยากหาประสบการณ์ใหม่ครับเพราะตอนนั้นอ้วนมาก
อ๋อวันมาแล้วมาเจอตรงนี้ได้ยังไงครับ มารู้จักตรงนี้ได้ยังไง
ก็เพื่อนพวกกัดพวกอะไรครับเขาซ้อมอยู่แล้วก็เลยลองถาม
นะครับ ก็มาตามเพื่อนนะครับ ตอนนั้นก็เป็นเด็กอ้วนๆคนหนึ่ง ก็ feel เดียวกับเกตแหละครับ มาอ้วนๆช้าๆนะครับ ไม่เป็นอะไรเลยเหมือนกันนะครับ ไม่มีทักษะอะไรเลยเหมือนกันนะครับ ก็ เขาก็จะมีน้องชายคนหนึ่งกาแฟนะครับ เป็นผู้รักษาประตูอยู่นะครับ ก็ มาพร้อมๆกันนะครับ ฟิลก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ มี พอมาซ้อมสักพักหนึ่ง พอได้เรียนรู้ทักษะไปพักหนึ่ง เกิดเห็นพรสวรรค์นะครับในเท้าซ้ายเขาเนี่ยนะครับเขาเป็นซ้ายธรรมชาตินะแต่สามารถใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็ มันพอมันฝึกซ้อมไปเรื่อยมันก็เหมือนค้นพบตัวเองนะครับ ศักยภาพในตัวเองมัน ก็โชว์ขึ้นมานะครับ ว่าเฮ้ยซ้ายที่แม่นวางบอลแม่นจ่ายบอลดี ยิงบอลดี นะครับ นี่คือข้อดีของฟิลนะครับ ตอนที่ฟิลมาเรียนเนี่ย มาเรียนที่เนี่ยนะ ตอนซ้อมไปเนี่ย มันรู้สึกยังไงบ้างตอนในขณะซ้อมมีความรู้สึกยังไงบ้าง
มันสนุกครับมันผ่อนคลาย
ครับ
เล่น เล่นสนุกอยู่กับเพื่อนได้เยอะ
แล้วตอนนี้คิดว่าตัวเองกับตอนที่มาเรียนกับอาจารย์ใหม่ๆตอน11 ขวบเนี่ยเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยทักษะเราดีขึ้นเยอะไหม
ดีขึ้นเยอะครับ
แล้วเราได้อะไรจากฟุตบอลบ้าง
ก็ได้เพื่อนได้ประสบการณ์แล้วก็แท็กติกต่างๆ
นะครับ ก็ได้เบสิกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฟิลคิดว่า ตัวเองอ่ะ มีดีอะไรในตัวเองของดีของตัวเองเลยที่อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้ ที่มั่นใจที่สุดในตัวเอง
เตะชนคานแม่นครับ
เตะชนคานแม่นไม่เอายิงประตูเลย
ยิงประตู
ยิงหนักไหม ยิงหนักไหม
หนักครับหนัก
นะครับยิงค่อนข้างคมนะยิงค่อนข้างคมนะครับแล้วฟิลมีความฝันอะไรเกี่ยวกับเส้นทางฟุตบอลของตัวเราเองนะครับ
อยากติดธงไวๆครับ
อยาก
อยากมีเงินเลี้ยงครอบครัวครับ
ก็ใกล้แล้วนะใกล้จะมีเงินเลี้ยงครอบครัวแล้วนะครับเพราะว่าฟิลเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมจะ ส่งไปที่งิ้วลายบุญมีรังสฤษดิ์นะครับโรงเรียนที่เขาสนับสนุนเกี่ยวกับด้านฟุตบอล นะครับแล้วก็เขาจะมีทุนเรื่องการศึกษาให้ด้วยนะครับนั่นคือเรียนฟรีนะครับแล้วก็ไปเล่นฟุตบอลให้กับงิ้วลาย FC เนาะใช่ไหมนะครับก็ถ้าเกิดเขาติดยูทลีกเขาก็จะมีเบี้ยเลี้ยงซ้อมนะครับก็เขาก็จะมีเงินของเป็นของตัวเองและหาได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองว่าจะมีระเบียบวินัยแล้วก็อยู่ตรงนั้นได้นานแค่ไหนนะครับอยู่ในระบบได้นานแค่ไหนเพราะว่าผมบอกเลยว่าถ้าเด็กที่มีวินัยไปทีมไหนก็ได้เพราะสมัยใหม่ นักฟุตบอลสมัยใหม่คือระบบระเบียบวินัยนะครับ ก็ เพื่อนชมอยู่ฟิลอยากฝากอะไรเพื่อนๆบ้างที่ชมคลิปนี้อยู่
ก็อยาก ให้เป็นกำลังใจให้ครับ
เป็นกำลังใจนะครับโอเคงั้นเป็นกำลังใจให้ฟิลด้วยนะครับวันนี้ก็ เนี่ยแนะนำเท่านี้นะครับเรื่อง basic ทักษะไม่ต้องห่วงคนนี้ดีแน่นอนนะครับติดตามชมผลงานน้องฟิลต่อไปนะครับในเกิดได้ไปเล่นยูทลีกรายการต่างๆนะครับจำชื่อน้องเขาไว้ให้ดี นะครับโอเค